เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ คอเพลงลูกทุ่งไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าพ่อเพลงแหล่ทศพล หิมพานต์แน่นอน ล่าสุดเจ้าตัวเขามีซิงเกิลใหม่แล้วรู้ยัง ถ้ายังไม่รู้วันนี้มีมาอัปเดตด้วยค่ะ
ซิงเกิลล่าสุดก็คือเพลงตามหาเมียเด็ก
อืม
เพลงนี้เนี่ยนะครับก็ผมทำให้กับสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะซึ่งเป็นเพลงที่พ่อเพชรสุพรรณท่านแต่งไว้2เพลงสุดท้ายก็ได้รับแรงใจแรงเชียร์พอประมาณเพราะไม่ใช่เพลงแหล่เนาะเป็นเพลงลูกทุ่ง
อืม แล้วเร็วๆนี้จะมีเพลงแหล่อันใหม่ออกมาให้ฟังบ้างไหมคะ
กำลัง ดูเนื้อดู เขาเรียกว่าจะแนวไหนดี
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแฟนเพลงก็ จะรู้จักกันในนามทศพล หิมพานต์เพลงแหล่แนวแหล่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะทำเพลงแนวแหล่ออกมา ต่อจากนี้นะโดยบริษัท 4S Thailand นะครับกำลังหาอยู่กำลังเตรียมเพลงอยู่ครับ
ค่ะ ตอนนี้คิวงานเพลงแหล่ยังแบบเยอะเหมือนเดิมไหมคะ
ทำขวัญนาค จะเยอะอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็ ก่อนเข้าพรรษาก็จะมีตลอดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ส่วนมากจะติด
อืม
ทำขวัญนาคนะฮะโดยเฉพาะวันเสาร์เนี่ยทุกเสาร์ยันเข้าพรรษา ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณนะพี่น้องแฟนเพลง ญาติ หมอญาติหมอขวัญเนาะที่ยังเรียกทศพล หิมพานต์ไป
ค่ะ
รับใช้กันอยู่20 กว่าปีแล้วที่เป็นศิลปินมาขอบคุณมากๆครับยังไงเรียกใช้ได้นะ
อ่า
ทั้งงานคอนเสิร์ตและงานทำขวัญนาค
ได้หมดเลย
ครับ
เจ้าภาพคนไหนสนใจหรือคุณพ่อคุณแม่คนไหนกำลังตามหาหมอทำขวัญนาคอยู่แล้วก็ ติดต่อเจ้าพ่อเพลงแหล่ทศพล หิมพานต์ได้เลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย